เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีประชาชนเข้าแถวรอคิวตรวจโควิดที่กกทวันแรกที่ หนึ่งพันห้าร้อย คิว เจ้าหน้าที่เตรียมเพิ่มจำนวนตรวจเป็น สามพัน คิวในวันพรุ่งนี้ สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาทีมูลนิธิแพทยศาสตร์ตำรวจมอบวัคซีนซิโนฟาร์ม สามจุดห้า พันโดสให้โรงพยาบาลตำรวจนำไปฉีดให้กลุ่มพระภิกษุและสามเณรและประชาชนกลุ่มเสี่ยง สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนายแพทย์สุกิจที่ปรึกษารับชวนจะงดประชุมสองสัปดาห์แจ้งกระทรวงสาธารณสุขปลดล็อกแล้วมีความเป็นไปได้สสที่ให้ตรวจ Rapid Antigen Test ก่อนเข้าสภา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีอนุสรณ์รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแนะรัฐเร่งทำสามข้อตรวจเชิงรุกนำเข้าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เยียวยาต้องรวดเร็วตรงจุดแก้สถานการณ์วิกฤตชี้ต้องลด ไอ โอ แล้วเพิ่ม ไอ คิว ล่าสุด สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนครศรีธรรมราชเร่งค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกหลังพบคลัสเตอร์ร้านตัดผมในชุมชนมุสลิมขณะเจ็ดโรงพยาบาลรับผู้ป่วยจากกรุงเทพมหานครกลับมารักษา
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup